สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเป็นวันที่สี่ของหน่วยที่เราเรียนก็คือกิจกรรมสหกรณ์ของเรานะคะ กิจกรรมสหกรณ์วันนี้ที่คุณครูณัฐสอนก็คือกิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ หน้าปกของเราที่คุณครูนัทนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเพื่อนๆและตัวเราเองกำลังทำอะไรกันอยู่ จำกันได้หรือยังคะ วันนั้นเราได้ทำกิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตด้วยการ ขายลูกชิ้นนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะ กิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตนะคะ มีครูที่ปรึกษาก็คือคุณนัทเองนะคะ แล้วก็มีพี่ป สี่ ป ห้า ป หก ที่อยู่ชมรมสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำกลุ่มนะคะ ที่ดูแลบริหารจัดการ จัดซื้อจัดทำ แล้วก็จัดขายนะคะ ต่อมานะคะ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้ยังไง กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าทางโรงเรียนเห็นว่าอาชีพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กนะคะ อยากจะสอนให้เด็กได้รู้จักการผลิต การจัดทำประกอบอาหาร ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ แต่ด้วยพื้นที่ของเราจำกัด โรงเรียนเราจึงได้จัดทำกิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตได้แค่สองอย่าง คือปลูกผักแล้วก็ประกอบอาหารนะคะ จากในภาพเห็นไหมคะว่าคุณนัทได้สอนเด็กๆนะคะ พี่ป สี่ ห้า หก ทุกๆวันศุกร์นะคะ เขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยากรู้อยากผลิตนะคะ อันนี้พี่เขาอยากรู้ว่าข้าวโพดอบเนยทำยังไง ครูนัทก็เลยจัดสอนในชั่วโมงก่อน หลังจากนั้นวันศุกร์สิ้นเดือนพี่ๆเขาก็เลยนำความรู้ที่คุณครูนัทสอนนะคะ มาผลิตข้าวโพดอบเนยขายให้กับนักเรียนนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ จากภาพนี้ พี่ๆเขาก็มีความอยากรู้ว่า โอวัลตินภูเขาไฟทำยังไง มีขั้นตอนการทำยังไง ทำขายแล้วจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหน คุณครูนัทก็สอนให้กับพี่ๆนะคะ ในชั่วโมง ของกิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตก็คือชมรมนั่นเองนะคะ ทุกวันศุกร์ แล้วก็วันศุกร์สิ้นเดือน พี่ๆเขาก็ได้รวมเงินนะคะ ลงทุน แล้วก็นำมาจัดทำนะคะ โอวัลตินภูเขาโอวัลตินภูเขาไฟนะคะ ขายนักเรียน แล้วเมื่อเขาได้เงินมาเขาก็ต้องมาจัดสรรปันส่วนโดยการคิด ทุนกำไรนะคะ แล้วก็แบ่งกันนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนจะต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบ คนหนึ่งเก็บเงิน คนหนึ่งขาย คนหนึ่งตักน้ำแข็ง อีกคนหนึ่ง อ่า เทนม ทุกคนจะมีหน้าที่หมดเลยค่ะ เป็นการร่วมมือร่วมแรงกันนั่นเอง ตามหลักของสหกรณ์นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ของระดับอนุบาลก็เหมือนกัน ครูนัทได้ประชาสัมพันธ์ว่าเด็กคนไหนอยากจะเป็นพ่อค้า ขายลูกชิ้นยำลูกชิ้นบ้าง วันนั้นเด็กๆจำได้ไหมว่าเด็กได้ช่วยคุณครูนัท เสียบนำลูกชิ้นนะคะ มาเสียบกับไม้แล้วก็นำไปนึ่ง เราทำการสอนในห้องเรียนก่อน พอหลังจากนั้นพอวันที่มีกิจกรรมนะคะ มหามาร์เก็ต ก็จะให้นักเรียนที่สมัครใจเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้มาทำขายนั่นเอง เห็นไหมคะ กิจกรรมนี้จะส่งเสริมให้เด็กนะคะ ประกอบอาชีพที่เขาอยากจะทำ ประกอบอาชีพการค้าขาย การเพาะปลูกนะคะ โดยวันที่เราขายกันจริงๆ ก็จะมีพี่ชมรมนะคะ สี่ ห้า หก มาช่วยดูแลน้องๆด้วยในการทอนเงินในการหยิบลูกชิ้นใส่ถุงหรือว่าตักน้ำจิ้มนะคะ โดยครูนัทก็จะดูอยู่ใกล้ๆ เด็กๆก็จะมีความสุขกับการทำลูกชิ้นนึ่งนะคะ แล้วก็เสียบไม้ แล้วเด็กๆก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เงินได้ปันผลได้กำไรด้วย วันนั้นได้กันคนละร้อยกว่าบาทนะคะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการผลิตนะคะ ไม่ได้ทำแล้วขายอย่างเดียวนะ ทำแล้วทำนำไปประกอบเป็นอาหาร อย่างในรูปภาพวันนี้ที่คุณนัทนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะเป็นต้นอะไรคะ รู้จักกันไหมเอ่ย อ้าว รู้จักกันหรือยัง เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นอะไรคะ ทานตะวันงอก จะเป็นต้นทานตะวันอ่อนนะคะ เขาจะนำเมล็ดทานตะวันนะคะ ไปเพาะลงในตะกร้า อันนี้นะคะจะเป็นของพี่ปหนึ่งปสอง ซึ่งจะมีครูสุทธินีขุนหารก็คือคุณครูติ๊กนะคะ เป็นคนดูแล อยู่ในลักษณะของกิจกรรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้ แต่เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนการเกษตรแล้ว นักเรียนก็จะนำผลผลิตมาขายกับสหกรณ์ส่งเสริมการผลิต เรียกว่าสองกิจกรรมรวมตัวกันนั่นเองนะคะ นักเรียนได้กระบวนการเรียนรู้เรื่องการเพาะปลูกแล้ว นักเรียนได้หลักการค้าการขายด้วยเห็นไหมคะ เด็กๆรู้ตั้งแต่การเพาะปลูก การเก็บผลิตภัณฑ์ การดูแลผลิตภัณฑ์นะคะ การดูแลแปลงผักของตัวเอง การนำมาชั่งใส่ถุงแล้วก็นำไปขายให้กับท่านผู้ปกครองนะคะ ก็จะรู้ว่าเราลงทุนเท่าไหร่ ซื้อดินไปเท่าไหร่ ซื้อเมล็ดไปเท่าไหร่นะคะ ต้องชั่งยังไง แล้วนำถุงชนิดไหนมา สำหรับใส่ต้นทานตะวันนะคะ ให้มันดูสวยดูน่าทานนะคะ แล้วเวลาเราขายเราจะต้องค้าขายยังไง พูดจาไพเราะไหม เชิญชวนลูกค้าให้ซื้อยังไง แล้วเราก็จะมีผู้ปกครองนะคะ เป็นผู้สนับสนุนที่ยอดเยี่ยม รับซื้อผลิตภัณฑ์ของเด็กๆสม่ำเสมอนะคะ เอาละค่ะ มาถึงกิจกรรมทบทวนความรู้จำได้ไหมคะ คุณครูนัทบอกว่ากิจกรรม อะไรคะ วันนี้เราเรียนเรื่อง สหกรณ์ส่งเสริมการผลิตใช่ไหมคะ จะมีกระบวนการเพาะปลูก กระบวนการประกอบอาหาร จากในเล่ม แบบฝึกทักษะเศรษฐกิจพอเพียงเล่มนี้นะคะ จะให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงสี่ลงไปในในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตามลำดับเหตุการณ์การ ส่งเสริมการผลิตนะคะ ในการเพาะปลูกผัก ดูลำดับขั้นตอนก่อนนะคะว่า ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพไหนน่าจะเป็นภาพแรกนะคะ นึกลำดับขั้นตอนเลยค่ะ เมื่อกี้พี่เขาเพาะปลูกยังไงคะ เขาต้องไปอะไรคะ ปลูกผักก่อน ปลูกแล้วมาเก็บ เก็บแล้วมาล้างทำความสะอาด ล้างแล้วมาแพ็ค แพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วเขานำไปขาย นำไปขายเสร็จเขาได้เงินเห็นไหมคะ แล้วลองมาเปรียบเทียบกับในหน้าหนังสือหน้านี้นะคะ ว่าจะใส่เลขหนึ่งตรง ช่องไหน ภาพไหน สองภาพไหน สามภาพไหน สี่ภาพไหนนะคะ เมื่อนักเรียนคิดได้แล้ว นักเรียนเขียนตัวเลขลงไปเลยค่ะ พอนักเรียนทำหน้าสิบสามเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำหน้าสิบสี่กับสิบห้า ขอโทษค่ะ หน้ายี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้นะคะเขาอ่านว่าปลูกกิน เห็นไหมคะ เราไม่ได้ปลูกไว้ขายอย่างเดียว เราปลูกกินด้วย หรือว่าปลูกแจก เห็นไหมคะ กออีนอกิน จอแอกอแจก ถ้าเรามีเยอะ เราก็แบ่งปันใครคะ เพื่อนบ้าน ถ้าเราปลูกหลายอย่างแล้วเหลือ เราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ ปลูกไว้กิน ถ้าเราผลิตได้มากๆมากๆ เราก็ปลูกไว้ขาย เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเขียนทับรอยประคำว่ากออีนอกินก่อนนะคะ แล้วก็จอแอกอแตก แล้วนักเรียนมองรูปภาพข้าวเขาปลูกไว้ทำอะไรกันนะคะ เห็นไหมคะ ไว้กินด้วย ไว้แบ่งปันด้วยหรือเปล่า เห็นไหม หรือว่า อ้าว มาตรงนี้ด้วย มาแลกเปลี่ยนกัน เห็นไหมคะ เขียนคำว่ารอแอกอแลกด้วยนะคะ ปลูกข้าวมากิน มาแจก มาแลก เห็นไหม คุณชาวนาคนนี้เขาส่งไปให้กับอีกคนนึง นะคะ อีกคนนึงก็ส่งของแลกเปลี่ยนกัน แล้วถ้ามันมีเยอะเขาจึงนำมาขาย อันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำแล้วสังเกตรูปภาพเฉยๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไร แค่เขียนทับรอยประ แล้วเด็กๆก็มองว่าเนี่ย เห็นไหม เราปลูกแล้ว เราปลูกแล้วไปกินแล้วนะ การปลูกนะ ไปกิน แจกเพื่อนบ้าน แล้วไว้แลกเปลี่ยนกัน นี่ฉันมีถั่วเยอะ ฉันมีข้าวเยอะ แต่ฉันไม่มีปลาแลกกันนะ แล้วหลังจากนั้นถ้ามันมีเหลือเยอะจริงๆ เราจึงนำไปขาย ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพนม เห็นไหม คนนี้เขาเป็นเกษตรกรทำฟาร์มนม นมเขาเยอะมากเลย เห็นไหม ทำไม่ดื่มแล้วยังเหลือเยอะแยะเลย อ่ะ เอาแจกเพื่อนบ้าน แจกเพื่อนข้างๆฟาร์ม แจกชาวนาด้วย เห็นไหมคะ แจก คุณลุงชาวประมงด้วย แล้วเขาก็นำไปแลก เห็นไหมคะ แลกผัก แลก ปลา แล้วหลังจากนั้นก็นำนมไปขาย นะคะ การเกษตร กิจกรรมที่ส่งเสริมการผลิตเห็นไหมคะ ไม่ได้ผลิตเอาไว้กินอย่างเดียวนะคะ เหมือนกันเลยคนนี้ ทำสวนผลไม้ ทำสวนมะม่วง มะม่วงเขาเยอะมาก เขามีมะม่วงกินโดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ แล้วเขาก็นำมะม่วงไปแจกเพื่อนบ้านเหมือนเดิมเลย ไปแจกชาวนา ไปแจก ใครคะ คุณลุงที่ทำฟาร์มนม แล้วเขาก็นำมะม่วงไปแลกกับอะไร ข้าวของชาวนามา หลังจากนั้นเขาก็นำมะม่วงไปขาย สองหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆคัดรอยปะนะคะ เขียนทับรอยปะอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เด็กๆก็มองรูปภาพนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อธิบายให้เด็กฟังให้เข้าใจด้วยนะคะ ต่อมาเราจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม เป็นกิจกรรมบูรณาการกับ โครงงานวิทยาศาสตร์ ก็คือการปลูก ถั่วงอก ซึ่งคุณนัทได้ให้เมล็ดพันธุ์ไป เราใช้เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวนะคะ ในกิจกรรมทดลองการปลูกถั่วงอกคุณนัทได้ให้เด็กๆไปแล้ว แล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วย ดูแลเด็กๆในการเลือกภาชนะนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุในการปลูก จะใช้ผ้าก็ได้ หรือใช้ทิชชู่ หรือใช้สำลีนะคะ ดูตามรูปภาพเลยค่ะ นำผ้าหรือทิชชู่หรือสำลีนะคะ วางปูลงไปในภาชนะที่คุณพ่อคุณแม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำแก้วน้ำหรือว่าอะไรคะ ตะกร้าขนมจีน กล่องข้าวจากเซเว่นได้หมดเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำนะคะมาพรมให้เปียก หลังจากนั้นก็นำเมล็ดถั่วเขียวมาวางลงไปนะคะ วางเกลี่ยให้พื้น เกลี่ยให้เมล็ดถั่วเขียวกระจาย แล้วก็พรมน้ำไปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เด็กๆเห็นการทดลอง เมื่อเมล็ดถั่วเขียวเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นสี อยากได้เป็นสีก็เปิดไว้นะคะ ให้ให้เมล็ดพันธุ์มีใบสีเขียว แต่ถ้าเราไม่อยากได้สี เราก็ปิดไว้ หรือคุณพ่อคุณแม่จะแบ่งเป็นสองตะกร้าก็ได้ ตะกร้าหนึ่งเปิดเอาไว้ อีกตะกร้าหนึ่งปิดเอาไว้ เพื่อให้เด็กเห็นความแตกต่างนะคะ แล้วก็ให้ลูกๆนะคะ พรมนำน้ำนะคะ มาพรมทุกวันเลยให้ชุ่ม วันละสามครั้ง เช้าเที่ยงเย็น ถั่วถั่วงอกจะเจริญเติบโตเร็วมาก หรือใครไม่สะดวกแค่เช้ากับเย็นก็ได้ แต่ก็จะช้าลงนะคะ หลังจากนั้นคุณนัทมีหนังสือแบบฝึกเล่มธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ เล่มธรรมชาติรอบตัวเด็กเปิดไปหน้าที่นะคะ เปิดไปหน้าที่ที่เราจะต้องบันทึกนะคะ ก็คือที่คุณครูทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับการสังเกต การเจริญเติบโตของถั่วงอกนะคะ ให้เด็กสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดถั่วเขียว ว่าช่องที่หนึ่งกี่วันนะจะมีรากงอก หลังจากนั้นช่องที่สองจำนวนกี่วันล่ะ ใบจึงจะเกิดขึ้นนะคะ ช่องที่สามใบลักษณะของใบหรือลำต้นเป็นยังไง แล้วช่องที่สี่นะคะ เจริญเติบโตแล้วเป็นยังไงคะ ที่ก่อนที่จะนำมาทำประกอบอาหาร เมื่อเด็กๆสังเกตการเจริญเติบโตเสร็จ ถ้าของใครครบตามกำหนดก็คือมีขนาดเท่ากับในแก้วนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพที่เด็กกำลังดึงต้นถั่วงอกนะคะ เด็ดรากออก แล้วนำไปประกอบอาหารส่งคุณครูด้วยนะคะ จะเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ปกครองสะดวกนะคะ ถ่ายขั้นตอนการปลูกของลูกด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการสอนของครูนัทนะคะ พรุ่งนี้เด็กๆจะได้พบกับคุณครูเฟิร์นสอนกิจกรรมเล่านิทานนะคะ อ่าวันนี้คุณนัทต้องขอโทษผู้ปกครองด้วยค่ะ ที่อาจจะส่งคลิปวิดีโอช้านะคะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ดูแลบุตรหลานให้ความร่วมมือในทุกๆครั้งนะคะ ที่เราทำการเรียนการสอนตั้งแต่แรกเริ่มจนวันสุดท้าย แล้วเราจะเจอกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ดื่มน้ำบ่อยๆ ใส่หน้ากากนะคะ เมื่อพยายามหลีกเลี่ยงไม่พบเจอคนแปลกหน้านะคะ โชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ